ตู้ตู้มาถึงหน้างานแล้วแกะกระดาษแกะอะไรเรียบร้อย
ตอนนี้นะครับก็คือวิธีการแกะตู้นะครับ ตู้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีลักษณะมีหัวด้านบนเป็นสีส้มนะครับแล้วข้างล่างนี่คือแกะกระดาษออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแสดงวิธีการ แกะนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับอะไรอยู่ในส่วนไหนบ้างนะครับอันดับแรกครับ เราก็จะ มาดูตรงที่เป็นตีนตุ๊กแกที่ปิดเข้าหากันนะครับเราก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ค่อยพับไปนะครับ ก็จะเห็นว่าถอดออกได้ง่ายนะครับ
แล้วก็
ทีนี้เราก็จะต้องเอากุญแจตู้นะครับอยู่ด้านบนให้ใช้นิ้วสอดเข้าไปในรูแล้วก็เปิดขึ้นนะครับ ก็จะมีกุญแจอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ปิด กลับไปที่เดิมก่อนนะครับ นำกุญแจมาไขนะครับ เราจะต้องเอาที่รองนะครับที่เป็นสีม่วงนะครับรองกระจกไว้ออกนะครับ แล้วก็เอากันมุมข้างในนะครับที่เป็นสามเหลี่ยม
แทก กันกระแทก
นะครับกันกระแทกนะครับกระจก ออกทั้งสี่ด้าน พอเอาออกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเก็บกลับไปที่ด้านบนเหมือนเดิม ก็คือเอากันกระแทกทั้งสี่ด้านของกระจกที่เอาออกมาจากในตู้ ใส่เข้าไปด้านบนนะครับ
รวมกันหาย ก็ไม่ให้หาย ใส่ไปแยก
เพื่อป้องกันการหายนะครับ แล้วก็เอากุญแจมาไข นะครับตู้ด้านหลัง เพื่อที่จะเก็บ
เก็บอุปกรณ์
อุปกรณ์นะครับแผ่นสีส้มที่ไว้กันด้านบนนะครับ ตัวแผ่นสีส้มนี่คือกันไม่ให้ตัวหนังสือยุบเข้าไปในตู้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนแรกนะครับ
ขั้นตอนในการแกะ
ขั้นตอนในการแกะแกะตู้เพื่อใช้งานนะครับ
ใช้งาน
ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือขั้นตอนในการห่อหรือแพ็คตู้นะครับ
การ กลับกรุงเทพ
ในการขนขนย้ายนะครับก็ทำวิธีเดียวกันกับการแกะก็คืออันดับแรกนะครับเราต้องเอา แผ่นกันกระแทกนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมด้านบน ออกมาก่อนนะครับ
เอาเอาวางไว้ที่อื่นก่อนเพราะต้องเอากุญแจขึ้นไปเก็บข้างบน
แล้วก็เปิดตู้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับสามสามเหลี่ยมจะมีสามอันนะครับ จะมีสามอันนะครับอีกอันนึงจะเป็น มุมด้านเสานะครับก็เราก็วางลงไป ตามมุมนะครับก็คือกันไม่ให้กระจกเลื่อนนะครับ
ตัวด้านเสาจะไม่เหมือน
ตัวด้านเสาก็จะไม่ไม่ไม่เหมือนอีกสามอันนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านเสา
ถ้ายัดถ้ายัดไม่ไม่เข้าก็ขยับกระจกก็ได้ แค่แค่นั้นก็พอแล้ว
เพื่อเป็นการล็อกกระจกไว้นะครับ แล้วเราก็ปิดตู้ ไขกุญแจเอาตัวกันกระแทกนะครับ ใส่เข้าไป
ดันเข้าไปลึกๆมันอยู่ช่วงกลางๆ
ดันเข้าไปให้ให้กันกระจกไว้นะครับไม่ให้กระจกขยับ แล้วก็เอากุญแจนะครับใส่กลับเข้าไปด้านบน แล้วก็ปิดฝา ตัวนั้นเอาออกมายัง แล้วก็เอาแผ่นสีส้ม นะครับที่อยู่ด้านในตู้นั่นแหละครับเอาออกมาตั้งแต่ทีแรก ให้สังเกตดูนะครับ จะเป็น ตีนตุ๊กแกอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีพรมนะครับรองอีกฝั่งหนึ่งเอาฝั่งนี้นะครับเป็นตัว วางลงไปก่อน แล้วก็แปะตีนตุ๊กแกเข้าหากัน แล้วก็ห่อกระดาษให้เรียบร้อย เป็นการแพ็คตู้สำหรับส่งกลับกรุงเทพนะครับ